Carnival เข้ม Day 2022
ใช่
ขอโทษนะฮะซุ้มยาดองอยู่ไหนคะเนี่ย
สวัสดีครับ See U ครับอยู่กับผมแค่คนเดียวนะครับผมบรรยากาศก็อาจจะดูเงาเงาหน่อยแต่วันนี้ไม่เหงานะครับผมเพราะว่าเรามีกิจกรรมที่อบอุ่นแล้วก็เต็มไปด้วยความรักมากๆนั่นก็คืองานจัด fan meeting ของเข้มนะครับผมในรอบ3ปีนะครับผมที่เราตั้งใจว่าอยากจะจัดให้กับแฟนคลับมากๆเลยแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะนะครับผมเนื่องด้วยวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดผมด้วยก็เลยจัดให้กับแฟนๆได้มาเจอกับเรานะครับผมแล้วก็จะมี guest รับเชิญพิเศษก็คือเพื่อนของเรานะครับผมก็คือแก๊ง See U ครับนี่แหละครับผมทั้งพี่เบนแล้วก็ยูโรนะครับผมจะมาร่วมสนุกนะครับผมร่วมสร้างสีสันนะครับผมด้วยเราไม่ได้จัดงาน meeting มาประมาณ3ปีละก็เลยอยากจะจัด meeting ให้กับแฟนๆได้มารับความอบอุ่นความรักแล้วก็กำลังใจดีๆนะครับผมแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะร่วมทำบุญนะครับผมที่บ้านสุขสุดท้ายนะครับเข้มขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆให้กับแฟนๆได้รู้ว่าเพราะอะไรผิวหน้าของเข้มถึงดีขึ้นครับไปเลยครับ เอาละครับหลังจากที่เราชแวบไปเปลี่ยนเสื้อมาซึ่งเสื้อก็เป็นเสื้อคนในบ้านเองนะครับของผมเองนะจ๊ะต้องบอกอย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีผิวหน้าที่มันค่อนข้างที่จะหมองคล้ำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะใช้กันแดดอะไรไงแล้วพอมันทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วปัญหาที่เจอเนี่ยฝ้ากระเนี่ยมันขึ้นได้เร็วแล้วก็ความหมองคล้ำที่ดูแบบว่าไม่สว่างไสวเนี่ยมันขึ้นไวเกินเราก็เลยลองถามแบบหลายๆคนถามผู้จัดการถามเพื่อนๆที่เขาดูแลตัวเองนอกจากเซรั่มที่เราใช้แล้วเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าเป็นกันแดดแต่กันแดดเนี่ยมันก็ต้องเฉพาะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นผิวที่มันดูแลยากพี่บิวก็จะบอก
เออ ใช่ผิวไม่เสมอด้วย
ประจำว่าผิวเราดูแลยากเพราะว่ามันเป็นผิวผสม
แต่ก่อนนางไม่ทาเลย
ไม่เลยครับ
แต่ก่อนนางไม่ทา feel เด็กผู้ชายเนาะเขาก็จะไม่ค่อยดูแลส่วนใหญ่แบบนางก็ไม่ค่อยดูแลแบบทาครีมทาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยกันแดดอย่างเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าขออันนึงได้ไหมขอให้ทากันแดดนะเพราะว่าผิวเราเนี่ยมันเวลาแบบต่อให้เป็นแบบแสงในห้องแสงอะไรเงี้ยก็มี
ใช่ใช่ อืม อืม
UV ก็เลยต้องให้นางทานางก็เลยเริ่มแบบเออมีกันแดดอะไรดีพี่บิวไหนอันนั้นอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยก็ลองแบบ
ใช่
หามาใช้ต่าง
นี่แหละครับมันคือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นผิวเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันไหมพี่บิว
ๆมาก
แต่ทุกวันนี้เป็นยังไงพี่บิว
ทุกวันนี้คือ perfect มากเนี่ยเดี๋ยวคนดูก็ไม่เชื่ออีกเล่นใหญ่ขนาดเนี้ย
Perfect อันนี้คือ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเป็นเพราะอะไรน่ะเหรออันนี้เป็นเทคนิคขั้นสุดยอดและเป็นเทคนิคขั้นพิเศษมากๆซึ่งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยวางในเรื่องนี้ได้เลยนั่นก็คือครีมกันแดดออร่ามีนั่นเองคุณผู้ชม เปิดตัว นี่ซึ่งเป็น
มันต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ด้วย
นี่ ตัวนี้นะครับผม
เอาลองกำกับ
คือออร่ามีนะครับผมเป็นครีมกันแดดนะครับผมชื่อเต็มๆของเขานะครับนั่นก็คือออร่ามี Sun All Day Shield นะครับผมมี SPF 50 บวกบวกบวกเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าเนื้อครีมของเขาเป็นไงบ้างครับผม
นี่ไงเนื้อครีมก็คือยังไง เกลี่ยง่ายคุณผู้ชม
เนื้อครีมของเขานี่บางเบามากๆนะครับผมเกลี่ยง่ายนะครับผมดูไม่วอกไม่เทาใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
ถูกต้องที่สุด
เหมาะกับทุกสภาพผิวปรับสีผิวให้ดูเนียนสม่ำเสมอได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมจ๊ะแม่จ๊ะ
อ่าใช่จ้าคนดี
พี่บิวครับ
อือฮึยังไงสิ
พี่บิวรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงสามารถปรับสมดุล ในเบ้าหน้าหรือว่าใบหน้าของเราได้ดีขนาดนี้เพราะว่าในเนื้อครีมของเขาเนี่ยมีวิตามินบำรุงผิวด้วยนะครับพี่บิวครับ ช่วยทำให้ผิวนี้เรียบเนียนผิวสวยสม่ำเสมอครับพี่บิวครับ
อืมนี่ไงเห็นไหม
นอกจากการบำรุงนะครับผมก็ยังมีการป้องกันนะครับผมป้องกันการเกิดฝ้าใหม่นะครับผมฝ้าเพิ่มและการกระจายตัวของฝ้านะครับผมเพราะตัวนี้เป็นสุดยอดการป้องกันผิวจาก UV ด้วยเทคโนโลยีเม็ดสีจากญี่ปุ่นสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับผมก็สามารถใช้ได้เพราะว่าตัวเนื้อครีมของเขาเนี่ยไม่ทำให้อุดตันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะครับผมแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยเจ้าครีมกันแดดตัวนี้นะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะกันแดดกันน้ำกันเหงื่อช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวให้สุขภาพดีทุกวันคือวันออร่ามีใช้ได้ทุกวันเลยจ้า แม่ว่าไม่เลิศไหมจ๊ะ
เลิศเลิศเลย
แม่ว่าไม่เลิศไหมแม่ว่าไม่เลิศแล้วยังไม่เท่าออร่ามีนะจ๊ะแม่จ๊ะ
อืมเนี่ยกันแดดดีทำให้รองพื้นติดดีเกลี่ยง่ายด้วยเห็นไหมเลิศตาย
ดูดี ดูดีไปหมดเลย
อืม
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ได้แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงฮะดูมีออร่าขึ้นมาเลยไหมครับถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากได้ออร่ามีเป็นที่ไปครอบครองนะครับผมเป็นครีมกันแดดนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมที่ร้านค้าชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับและมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับทุกคนเลยนะครับผม1หลอดนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยปกติราคา1หลอดจะอยู่ที่580 บาทนะครับผมแต่ตอนนี้1หลอดนะครับราคาเพียง390 บาทนะครับหรือว่าจะมีโปรแบบสุดคุ้มเลยคุ้มแบบคุ้มจัดๆลดให้แบบเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมก็สามารถมาซื้อได้นะครับผม3หลอด999 บาทนะครับเป็นไงครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมซื้อไว้เผื่อไว้3หลอดเนี่ยใช้ได้ประมาณ9เดือนนะครับผมและตอนนี้นะครับแฟนคลับก็ได้มารอเราไปที่เรียบร้อยแล้วเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าแล้วไปดูบรรยากาศงานกันเลยไปเลยไปไปสิไปสิไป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 สิไปสักที
ตอนนี้ผมอยู่กับเข้มนะฮะยูโรกำลังซ้อมอยู่วันนี้เข้มเป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันเกิดวันนี้
นิ่งมาก
นิ่งมากหยอกหยอกเข้มกับยูโรซ้อมอยู่ณตอนนี้นะฮะแต่ว่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีหน้าที่ใดๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศหน้างานว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตามมาครับทุกคน ออกมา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  ออกมาออกมาออกมา โอ้โห ดูผมบอกแล้วเยอะมากวันนี้คนมากันแบบล้นหลามเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต่อแถวมาถ่ายรูปกับเข้มยาวแค่ไหน ตามมากันครับตามมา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  ตามมาตามมา ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลัดคิวได้ไหมฮะ ได้เลยค่ะคนแรกเลย หยอกหยอกสวัสดีครับ เห็นไหม เสียงล้นหลามมาก เอาอีกเอาอีก เบาๆหน่อยครับจะถ่ายรูป เขาบอกถ่ายรูปไม่ต้องใช้เสียง ไปดูไปดู อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ลงทะเบียนนะฮะพอเรามาลงทะเบียนปุ๊บก็จะมีของที่ระลึกมากมายมีพัดเข้มหัสวีมีกระติก อะไรอ่ะ มีแก้วน้ำเรียกเป็นกระติกแก้วน้ำอันนี้น้ำนะแล้วก็มีขนมปังนะฮะ2 ชิ้นไว้ รองท้องเรามาดูกันว่าซุ้มแต่ละซุ้มเป็นยังไงกันบ้างมีสีสันความสนุกสนานแค่ไหนตามมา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  ซุ้มแรกนะครับเป็นธีมงานวัดนะฮะเราก็จะมีการขายของแบบเหมือนยกงานวัดย่อมๆมาอยู่ณตรงนี้นะฮะอันดับแรกป๊อปคอร์นครับก่อนเข้าโรงหนังไปดูเข้มเราจะมีป๊อปคอร์นแล้วนะฮะเราก็จะมีไอติมหลอดไว้เขย่า มาดูว่ามันจะแข็งไหม ให้ทายว่าเป็นสีอะไร เพราะว่าผมเป็นคนจิตใจขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง มันออกมา <laughs> มันก็เป็น ตรงนี้ก็จะมีป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็มีไอศกรีมหลอดก็ใครที่ได้ตั๋วมานะครับหางตั๋วเราสามารถเอามาเล่นเกมมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับนี่ส่วนซุ้มนี้ตักไข่ใช่ไหม ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยผมอาจจะเล่นเกม แต่ยูโร
ให้รอ
ไลน์มาเมื่อกี้บอกว่าพี่เบนอยากเล่นเกมด้วย เหงา ซ้อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวยูโรมาโอเคเดี๋ยวผมกินไอศครีมรอ ยูโรมาปุ๊บเดี๋ยวมาเล่นเกมแข่งกันดูซิว่าผมกับยูโร ใครจะดวงดีและใครจะเก่งกว่ากันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ยูโรยศวรรษนะฮะก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการฝึกซ้อมมาที่เรียบร้อยตอนนี้เขาได้มาแล้วครับขอเสียงต้อนรับยูโร ยศวรรษนะฮะ
โอ้โห
เสียง
ไม่ใช่ทำไมมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ อันนี้รายการ YouTube นะ ใช่
จ้างมาเมื่อกี้ผมจ้างมา
มี จ้างมาโอ้
ใช่
คืออย่าบอกนะไม่มีตังค์ให้นะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าบูธกิจกรรมการเล่นเกมงานวัดของงาน Carnival Chems Day 2022
ซ้อมมาใช่ไหมเมื่อกี้ซ้อมมา
ไม่ได้ซ้อมมาเดาเอา เจ้าตัวอยู่ไหน
เมื่อกี้เห็นถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น
ถ่ายรูปตรงนู้น
ใช่
ผมมีความสามารถพิเศษถ้าผมดีดใส่ตรงจมูกเขาเนี่ยตัวจริงจะมาผมไปเรียนวิชามา
อย่าบอกนะ
ฮะ
ว่าเตรียมกันมาแล้ว
ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลย
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวลองดูสิลองดู
ลองดูนะครับ1 2 3ปั๊บโอ้ เป็นยังไงผมบอกแล้วผมเสกเพื่อนผมมาได้
นี่เราอยู่ที่บูธออร่ามี นี่ปลาเป่า
ปาเป้า
ใช่ปลาเป้าถูกต้องแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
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 ผมเอาดิผมจะได้มีออร่าเหมือนพี่บ้าง วันเกิดเข้มทั้งทีเราก็ต้องมาอวยพรเข้มกันหน่อยโดยการล้วงไข่
มา
ผมขออนุญาตเสกกล่องไข่มาก่อนนะหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
รุ่นไปตัดต่ออีกแล้ว
ใครจับก่อนพี่จับก่อนเลย อ๋อลองจับอะไรอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะเนี่ย ส่วนตัวนะ
ส่วนตัวอาร์มอ่ะ
ได้ไหม
เอาสักที ปั๊บเฮ้ยเสกไข่ได้เหรอเนี่ย อวยพรให้เข้มโดยการหอมแก้ม
โอ้ย
สบายมากเลยหอมแก้มเข้มอ่ะ
เอาเลยนะหลับตารอเลยนะหลับตารอเลยนะหลับตารอเลยหลับตารอเลย
หลับตาเราเลยนะ หนึ่งสอง
เฮ้ย
อ้าวใช่
ก็พร้อมสู้เหมือนกันนะเอาดิ
สบายมากครับหอมแก้มน้อง
เน้น
สบาย ไม่ใช่เขาบอกไม่ต้องหอม
โอ้ยไอ้สัตว์มึงจะดึงไปไหนเนี่ย
โอ้ยไม่ ได้เข้า
มึงก็ดึงเกิน
เต้นแบบเด็กเอ็นเพื่อเป็นการส่งความสุขให้
เป็นการส่งความสุขให้
เอาละเอาละ
แต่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 พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
นี่ไม่มีเพลงเหรอ แต่
มีความสุขหรือยังโอเค
ทีมงานแต่คุย
เรียบร้อยมีความสุขมากๆครับสำหรับวันเกิดที่สิ่งใดส่งความปรารถนาขอให้ อะไร
ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงขอให้มีคนรักยิ่งยิ่งขึ้นไปมีคนรักมากเท่าไหร่ก็ขอให้มีคนรักมากขึ้นเท่านั้น
แล้วตอนนี้นะครับผมแฟนคลับของผมได้เข้าไปอยู่ในฮอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็ส่งพวกเราเข้าไปในฮอล เพื่อไปเล่นกิจกรรมกับแฟนๆดีกว่าถ้าไม่เป็นเสียเวลาเสียนาฬิกาเสียค่าหอเข้าไปชมบรรยากาศข้างในฮอลกันเลยครับสวัสดีครับ
โอเค ไป
มาสิมา มาสิมา
ในบทเราไม่ยอมเขานะ ในบทเราจะไม่ยอมเขานะ
เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม Happy birthday Happy birthday ครับ
คือดีใจมากแล้วก็คือก็ตามน้องมาตลอด ทุกคนก็คือรักน้องไม่ผิดคนจริงๆค่ะ
สวัสดีจ้ามุกดา พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
คุณหนิงปณิธา
นี่จะบอกอะไรนะ ทำไมละครของพี่หนิงต้องมีสะดุดบ่อยๆ
อะไร
เนี่ยแซวไม่มาหรอก
มีความสุขมากๆนะคะ ก็ให้เป็นปีที่ดีจริงๆเขาดีอยู่แล้วก็ให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ให้ทุกคนรักเขาแบบนี้ตลอดไป
Happy Birthday นะคะ ก็ขอให้เข้มมีความสุขมากๆ
ค่ะ Happy Birthday นะคะ เข้มขอให้วันเกิดปีนี้เข้มมีความสุขมากๆ แล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตที่ตัวเองอยากจะสำเร็จค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ดีใจมากๆที่ได้เจอหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาในระยะที่นานมากๆนะครับผมวันนี้เราก็รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จแล้วกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าอยากจะเจอกับทุกๆคนนะครับ แต่งานในวันนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเราจะมีอะไรสนุกๆกันอีกหนึ่งอย่าง อย่าเพิ่งกลับไปไหน นะครับ รับรองปังแน่นอนจ้า
ซึ้งจนบรรยายไม่ถูก
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับงาน meeting ของผมเองนะครับผมและวันนี้ก็ครบเลย
สนุกมากโอ้โหแขกรับเชิญเพียบ
สนุกมากๆ
ขนาดผ่านมาทั้งวันแล้วเนี่ยน่าอุ๊ยเด้งเหรอ ผ่านมาทั้งวันยังเด้งมีออร่าขนาดนี้
อันนี้พูดจริงนะอันนี้พูดจริงๆ
โอ้โห
จริงๆ เพราะปกติผมมาหน้าเงามันไวมากๆ
ผ่าน
แล้วสิ่งที่เรากลัวกันแดดเนี่ยกลัวความเหนอะหนะของเขา เพราะว่าใช้ไปในระยะเวลาที่นานๆเนี่ยเวลาเจอเย็นจัดๆหรือว่าร้อนจัดๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบหน้าแบบเหนอะหนะง่ายอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้นะครับเขามีนะครับผมเขามีโปรโมชั่นนะครับผม1หลอดนะครับผมในราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 580 บาทนะครับผมแต่ตอนนี้ 1 หลอดในราคา 390 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าใครอยากได้แบบคุ้มๆเลยซื้อทีเดียว 3 หลอดไปเลยนะครับผม
3หลอด
3 หลอดจะอยู่ที่ 999 บาทนะครับผมนี่สามารถซื้อได้นะครับผมที่ร้านค้าชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีภาพบรรยากาศงาน EDM มาฝากแต่ว่า กด Subscribe ก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วย
ใช่กดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามทุกๆอย่างเลยทางช่องเรานะครับ CU ครับ
ครับ ครับผม See you ครับไปดูกันเลยครับ
ตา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